GOMO by AIS อัปเดตโปรใหม่ เน็ตเต็มสปีด ห้าสิบ กิกะไบต์ ติด F up สิบ เมกะบิต per second โทร หนึ่งร้อย นาที พร้อม Wi-Fi ฟรี เดือนละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท หลังจากที่ AIS เปิดตัว ซิม GOMO ไปไม่ทันไรก่อนหน้านี้นะครับ คราวนี้อัปเดตโปรใหม่จัดเต็มกว่าเดิม จากเดิมที่เป็นโปรรายเดือนเน็ตเต็มสปีด ห้าสิบ กิกะไบต์ ติด F up ห้าร้อยสิบสอง กิโลบิต per second เปลี่ยนเป็นเน็ตเต็มสปีด ห้าสิบ กิกะไบต์ แล้วติด F up ที่ สิบ เมกะบิต per second แทน และ YouTube Premium ฟรีอีก สาม เดือน โดยจ่ายเพียงเดือนละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นสำหรับขั้นตอนการสมัครนะครับ เข้าไปที่หน้าเว็บ gomo dot th เลือกหัวข้อแพ็กเกจหลัก จากนั้นก็กดสมัครแพ็กเกจ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เลือกเบอร์ที่ต้องการ หรือจะเลือกเป็นย้ายค่ายเบอร์เดิมก็ได้ จากนั้นกรอกข้อมูลส่วนตัวให้เรียบร้อย ถัดมาหน้าเว็บก็จะให้กรอกรหัสบัตรเดบิต บัตรเครดิต หรือ mPay หรือ Rabbit Line Pay Wallet เพื่อชำระเงินแล้วรอรับซิมที่บ้านได้เลยครับ หลังจากรับซิมเรียบร้อยแล้วเตรียมบัตรประชาชนให้พร้อมกดวิดีโอคอลเพื่อยืนยันตัวตนผ่านแอป GOMO ส่วนข้อควรรู้ของโปรโมชั่นนี้นะครับก็คือ หลังจากใช้เน็ตครบ ห้าสิบ กิกะไบต์เต็มสปีดแล้วจะติด F up ที่ สิบ เมกะบิต per second แพ็กเกจหลักจะได้โทรฟรี หนึ่งร้อย นาที ส่ง เอส เอ็ม เอส ได้ สองร้อย ครั้ง และใช้ AIS Super Wi-Fi ได้แบบไม่อั้น แพ็กเกจราคาเดือนละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทรวม แวต แล้ว ใช้ได้สูงสุด สิบสอง รอบบิน รับสิทธิ์ YouTube Premium ฟรีไม่อั้น สาม เดือน รับแพ็กเกจ Work from Anywhere ฟรีใช้เน็ตไม่จำกัดสำหรับ Office สามหกห้า และ Zoom นาน สาม เดือน รับกรมธรรม์ประกันชีวิตโควิด สิบเก้า คุ้มครองสูงสุด หนึ่งแสน บาท เป็นระยะเวลา สี่สิบห้า วัน สามารถสมัครแพ็กเกจโรมมิ่งไปต่างประเทศได้โดยไม่ต้องสลับซิม สามารถเช็คสถานะยอดคงเหลือทั้งเน็ตโทรและค่าใช้จ่ายผ่านแอป GOMO หลังจากได้รับซิมแล้วจะต้องเปิดบริการภายใน หกสิบ วัน สามารถนำซิมมาปล่อยฮอตสปอตได้แต่ห้ามใช้งานในเชิงพาณิชย์หรือโหลดบิตหนักๆ เรียกได้ว่าโปรใหม่ของ GOMO by AIS นี่ฉีกแรงแซงทางโค้งทุกโปรซิมมือถือตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ อีกทั้งยังมีฟีเจอร์ที่สามารถทำโรมมิ่งได้เลยโดยไม่ต้องเปลี่ยนซิมอีกด้วย ซึ่งหากใครที่ไปต่างประเทศบ่อยๆ น่าจะชอบซิมแบบนี้กันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้อัปเดตข่าวสารไอทีทันใจกันได้ทุกวันนะครับ